สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีช่วงบ่ายครับของวันอังคารที่ ยี่สิบ ครับเดือนพฤษภาคมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ จุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้านะครับสายสีแดงครับสถานีหลักสี่แล้วก็ รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับนี่ครับสถานีหลักสี่เช่นกันท่านผู้ชมครับเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับระหว่างสองสายด้วยกันท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกครับที่รถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนเชื่อมต่อขยายครับจากสถานีศรีรัชครับไปยัง อิมแพคอารีนาเมืองทองเมืองทองธานีครับเขาเปิด ทดลองวิ่งครับแล้วก็เปิดให้กับประชาชนทั่วไปครับมาใช้บริการฟรีนะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินจะพาทุกคนนะครับไปดูบรรยากาศครับในส่วนของส่วนขยายครับของรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับที่จะเดินทางไปยัง Impact Arena เมืองทองธานีแล้วก็แถว แฟลตคอนโดแถวๆเมืองทองธานีครับทุกคนว่ามีความสวยงามแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ อันนี้คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะทุกคน ตรงซ้ายมือตรงนี้ก็คือจะไปที่มินบุรีครับแล้วก็ฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะไป สิ้นสุดที่สถานีของศูนย์ราชการครับจังหวัดนนทบุรีครับก็มี ด้วยกันประมาณ สามสิบ สถานีครับระยะทางนะครับประมาณ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรท่านผู้ชมนะครับแล้วก็มี จุดเชื่อมต่อด้วยกันประมาณ สี่ จุดทุกคนนะครับจุดแรกก็คือนี่ครับรถไฟฟ้าสายสีแดงตรงนี้ครับทุกคนที่สถานีหลักสี่ฮะ จุดต่อไปครับก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับที่ สถานีวัดมหาธาตุครับแล้วก็ จุดต่อไปก็จะเป็นที่สถานีมินบุรีนะครับจุดสุดท้ายครับซึ่งจะเชื่อมต่อกับสายสีส้มครับในอนาคตครับท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของ สถานีของตรงศูนย์ราชการครับของนนทบุรีครับก็จะเชื่อมต่อกับสายสีม่วงฮะ ท่านผู้ชมครับในส่วนของที่แอดมินบอกว่าให้ขึ้นฟรีครับทดลองใช้ฟรีครับเฉพาะในส่วนของส่วนต่อขยายนะท่านผู้ชมตรงส่วนของที่วิ่งทั่วไปตามปกติก็ก็ยังต้องเสียค่าใช้จ่ายอยู่นะครับต้องชำระค่าโดยสารอยู่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของสายชมพูครับก็จะเปิดแล้วก็คิดค่าบริการครับในวันที่ สิบเจ็ด ครับเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้าท่านผู้ชมนี่ครับ ท่านผู้ชมครับรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับสายสีเหลืองก็จะมีอะไรที่คล้ายกันก็คือเป็นระบบรางเดี่ยวครับเป็นโมโนเรลนี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ประมาณหกนาฬิกาถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับในวันจันทร์ถึงศุกร์ครับแต่ถ้าเกิดเป็น
Attention please.
เสาร์อาทิตย์ครับก็จะ ขยายเปิดจนถึงประมาณห้าทุ่มครึ่งฮะนี่ครับ
Passengers requested to Departing E five. Please move to gate number seven. Thank you.
นี่คือแผนที่ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับก็จะเริ่มต้นที่ศูนย์ราชการครับก็คือใช้ตัวอักษรว่า พี เค ทุกคนนะครับ พี เค ศูนย์หนึ่ง ครับจนถึงนี่ครับ พี เอ สามสิบ นี่ครับระยะทางประมาณ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรครับมีด้วยกัน สามสิบ สถานีนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนที่ต่อขยายก็คือตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ครับ พี เค หมายเลขสิบครับทุกคนนี่ฮะเป็น สถานีของเมืองทองธานีท่านผู้ชมนี่ครับตรงนี้ฮะเห็นไหมครับนี่ฮะ ก็จะขยายไปยัง เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์สอง ทุกคนก็คือ Impact เมืองทองธานีเป็น เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์สอง ก็คือทะเลสาบเมืองทองธานีครับ ส่วนที่เป็นขยายแล้วก็เปิดทดลองวิ่งให้บริการครับ เป็นวันนี้เป็นวันแรกครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกครับที่เขาเปิดให้บริการทดลองฟรีในส่วนขยาย แล้วก็แอดมินมาที่นี่ครับในช่วงเวลากลางวันครับ ซึ่งก็ ไม่ค่อยจะ คึกคักมากเพราะว่าในช่วงเวลากลางวันครับ คนทำงานน่าจะยังไม่เลิกงาน แล้วก็ เด็กนักเรียนครับยังไม่ถึงเวลาเลิกก็เลยทำให้บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะบางตาครับ แต่ว่าในช่วงเย็นคิดว่า สายสีชมพูครับน่าจะคึกคักแล้วก็แน่นมากขึ้นครับ เพราะว่าในส่วนของ เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์สอง ครับ เป็น สถานที่จัดแสดงสินค้าแล้วก็เป็นที่พักอาศัยด้วยครับท่านผู้ชมก็คิดว่านะสายนี้ครับน่าจะได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆอีกสายหนึ่งครับของระบบขนส่งกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาแล้วครับนี่ฮะในส่วนของ พี เค ศูนย์หนึ่ง จนถึง สามสิบ ทุกคนอันนี้คือต้องเสียตังค์นะฮะยังยังต้องชำระค่าโดยสารตามปกติ แต่ว่าในส่วนขยาย เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ที่แอดมินกล่าวไปก็คือ อันนั้นคือทดลองวิ่งนะครับให้บริการฟรีนะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะ
Please mind the gap when stepping outside the
Station National Telecom. โทรคมนาคมแห่งชาติ National Telecom.
ก็พอเรามาถึงสถานีเมืองทองธานีหรือว่า พี เค หมายเลขสิบครับ เราต้องมาเชื่อมนะครับมามาเชื่อมกับอีก สถานีของรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่จะไปยัง Impact Arena แล้วก็สถานี ทะเลสาบเมืองทองธานีทุกคนโดย ต้องลงมาอีกชั้นหนึ่งครับข้างล่างครับเพื่อเชื่อมต่อไปยัง สถานีของ เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์สอง นี่ฮะ นี่ครับพอเราลงมาที่ ชั้นจำหน่ายตั๋วท่านคนนะครับแล้วก็ เราต้องเปลี่ยนนะครับไปยังนี่ครับชานชาลา นี่ครับหมายเลข หนึ่งกับหมายเลขสามครับเพื่อไปยังมีนบุรีหรือว่าไปทะเลสาบเมืองทองธานีนี่ฮะ โดยตรงส่วนขยายตรงนี้ทุกคนก็ยังไม่ต้องเสียตังค์นะฮะคือยังทดลองแล้วก็ให้บริการฟรีนะครับ ในส่วนของนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ที่ เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้นะครับ สถานที่สำคัญก็จะมีศูนย์แสดงสินค้า และก็การประชุมครับ Impact ครับ แล้วก็มีอาคาร Impact Challenger Impact Arena แล้วก็มีสถานสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช แล้วก็มีวัดผาสุกมณีจักรท่านผู้ชมจริงๆเอาคือ Impact เมืองทองธานีก็เป็นสถานที่จัดงานมหกรรมแสดงสินค้าครับ การแสดงคอนเสิร์ต งานมหกรรมต่างๆ แล้วก็ในส่วนของปลายปีนี้ก็จะมีงานระดับโชคระดับโลกครับ ก็คือการประกวด Miss Universe ครับ ก็จะมาจัดประกวดที่ Impact เมืองทองธานีด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม ที ศูนย์สอง ตรงนี้ก็คือ ทะเลสาบเมืองทองธานีครับ ก็จะเป็นสถานที่พักอาศัยก็จะเป็นโรงแรมนะครับ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยครับ ศิลปากรครับ เขตวิทยาเขตของเมืองทองธานีครับ แล้วก็มี Thunder Dome แล้วก็มี เอส ซี จี Stadium ครับ ซึ่งเป็นสนามฟุตบอลนะครับของอ่า ประเทศไทยบ้านเราครับทุกคนนี้ครับ พอเราขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งทุกคนฝั่งซ้ายมือตรงนี้เป็นชานชาลาหมายเลขหนึ่งก็คือไปที่มีนบุรีครับท่านผู้ชมแล้วก็ ฝั่งขวามือตรงนี้คือชานชาลาที่สามครับซึ่งเป็นส่วนขยายไปยัง เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์สอง ครับ
Please leave your station. Thank you.
ก็ถือว่าเป็น รถไฟฟ้าที่มีความทันสมัยนะทุกคนเพราะว่าระหว่างที่เรารอเราก็สามารถเช็คเวลาได้ว่าขบวน ที่จะมาถึงนะครับถัดไปนะครับใช้เวลาอีกประมาณกี่นาทีนะครับ ก็ขบวนถัดไปก็ใช้เวลาประมาณสี่นาทีครับขบวนที่สองก็สิบสี่นาทีแล้วก็ขบวน ต่อไปก็ประมาณยี่สิบสี่นาทีก็เฉลี่ยประมาณสิบนาทีครับต่อหนึ่งขบวนครับท่านผู้ชม
Please mind the gap between train
อ๋อมีสกายวอล์กเชื่อมต่อที่ไปถึงอ่า Impact Arena เลยใช่ไหมครับ โอเค Impact Challenger ขอบคุณมากนะครับผมครับ ท่านผู้ชมผมสอบถามน้องที่เขามาคอยดูแลตรงนี้ก็คืออ่าแอดมินไม่แน่ใจว่าจากตัวสถานีเมืองทองธานีตรงนี้ทุกคนไปถึง เอ็ม ที ศูนย์สอง คือทะเลสาบนี่ครับประมาณกี่กิโลเมตรแต่เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาเดินทางในในการเดินทางครับจากที่นี่ครับไปสถานีสุดท้ายครับตรงจุดเชื่อมต่อก็ประมาณสิบนาทีครับท่านผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับในส่วนของจุดเชื่อมต่อไปยัง Impact เมืองทองธานีและทุกคนว่ามีความสวยงามแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ แอดมินเชื่ออะไรครับซึ่งแอดมินเชื่อว่าหลังจากที่เรามีตรงจุดเชื่อมต่อขยายนะครับไปยัง Impact และก็ทะเลสาบเมืองทองธานีครับ ประชาชนที่อาศัยอยู่ที่นี่ครับจะได้รับความสะดวกสบายมากๆครับในส่วนของคนทั่วไปหรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเวลาที่เรามีงานคอนเสิร์ตมีงานมหกรรมการจัดแสดงสินค้าหรือว่างานประชุมสัมมนาระดับชาติในทุกคนก็ จะได้รับความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นเลยฮะเพราะว่าในแต่ละปีทุกคน Impact เมืองทองธานีก็จะมีงานแสดงสินค้าการประชุมสัมมนาครับของหลายประเทศครับทุกคนเลือกมาประชุมที่นี่เพราะว่ามันสามารถจุแล้วก็รองรับนะครับผู้คนได้เป็นหลักหมื่นๆคนนะครับทุกคนเนี่ยแล้วก็ในส่วนของคอนเสิร์ตระดับโลกครับก็หลายหลายคนครับก็เลือกที่จะมาใช้ Impact เมืองทองธานีทุกคนเป็นสถานที่จัดงานครับโดยเฉพาะในส่วนของ ปลายปีนี้เราก็จะมีงานสำคัญระดับโลกก็คือการประกวดสาวงามจากทั่วทุกมุมโลกครับก็จะมาประกวดที่ Impact เมืองทองธานีด้วยเช่นกันครับนั่นก็คือการประกวด Miss Universe ครับปีพศสองพันยี่สิบห้านี่ฮะ ครับชมวันนี้คือในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับที่วิ่งมาจากสถานีทะเลสาบครับก็จะมา จุดที่ตรงนี้แล้วก็นี่ครับรับผู้โดยสารจากสถานีเมืองทองครับไปยัง Impact Arena นะครับทุกคนนี่ครับ คนอันนี้คือห้องควบคุมนะฮะให้ดู
Thani Connecting entrance to the exhibition and convention hall. Please use exit three.
ท่านผู้ชมครับเขา อ่า
อะไรนะครับ คือยังไงนะ สถานีอื่นอันเนี้ยจะเข้าแค่ถึงเมืองทอง คือใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดจะไปทางฝั่งมีนบุรีอะครับต้องลงสถานีเมืองทองเมื่อกี้ ใช่แล้วก็เชนไป อีกฝั่งหนึ่งใช่ไปที่ไหนอะครับ อ่าหลักสี่เดี๋ยวถ้าเกิด กลับเข้ามาครับหรือไม่เดี๋ยวเราลงสถานีหน้าแล้วก็รอรถไฟ ฝั่งตรงข้าม
ท่านผู้ชมครับส่วนต่อขยายตรงนี้ครับก็ระยะทางครับ
ใช่เดินข้ามไปเลยแล้วก็มีรถไฟเข้ามาแล้วก็เข้า
ก็ราวๆประมาณสองกิโลเมตรกว่าๆนะฮะก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณสิบนาทีครับ
อ่าเดี๋ยวไป
ท่านผู้ชมตรงซ้ายมือตรงนี้คือไปยังศูนย์ราชการนะครับของจังหวัดนนทบุรีนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้คือในส่วนของส่วนต่อขยาย
ผู้โดยสารครับ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวนั่งรถคันนี้เลยเพราะว่าพอดีรถที่สวนออกไปแล้ว ใช่เดี๋ยวต้องรอนั่งรถ ใช่แล้วก็ค่อยไปลงตรงนู้นนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้คือสถานี เอ็ม ที ศูนย์หนึ่งนะครับสถานี Impact เมืองทองธานีนะครับอยู่ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ
อิมแพคเมืองทองธานี อิมแพคเมืองทองธานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train. ขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
รังสิตมามาถึงเราเราต้องเดินลง ได้ได้แล้วได้แล้วครับผมใช่ครับอันนี้มันแค่เปิดวิ่งฟรีเฉยๆต่อไปก็จะเป็นเหมือน
สถานีต่อไป
ทั้งหมดเลยใช่ครับ
สถานีปลายทาง ทะเลสาบเมืองทองธานี ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Next station, Lake Muang Thong Thani Terminal Station. All passengers, please exit the train at this station. Thank you.
นี่ท่านผู้ชมอันนี้คือ เอส ซี จี Stadium นะครับสนามฟุตบอลครับแล้วก็เป็นโรงแรมหรูแล้วก็ฝั่งขวามือตรงนี้จะเป็นครับ Impact Challenger Hall แล้วก็การแสดงสินค้าแล้วก็งานคอนเสิร์ตต่างๆครับ
ค่ะ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Lake เมืองทองธานี All passengers please exit.
มองจริงคือการเดินทางครับจากจุดเชื่อมต่อครับมาที่นี่ไม่ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ใช้เวลาประมาณสักประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงครับ แล้วก็การเดินทางมาที่นี่ก็ง่ายนะผู้ชมก็คือเราสามารถบอกจุดหมายปลายทางได้เลยก็คือเราซื้อตั๋วครั้งเดียวครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาเปลี่ยนอ่าแพลตฟอร์มหรือว่าตัวชานชาลาครับที่สถานีเมืองทองธานีท่านผู้ชมก็คือเราต้องออกจากตัวสถานี พี เค หมายเลขสิบครับก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นชานชาลาหมายเลขสามครับเพื่อมายัง เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้แล้วก็อันนี้คือ เอ็ม ที ศูนย์สอง นะครับท่านผู้ชมคือสถานี ทะเลสาบเมืองทองธานีท่านผู้ชมนี่ฮะก็ง่ายท่านผู้ชมเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีทั้งในส่วนของนี่ครับที่พักอาศัยนะครับทุกคนนี่ฮะหรูๆด้านแห่งนี้แล้วก็มีในส่วนของสนามฟุตบอลครับของ เอส ซี จี ครับสเตเดียมแล้วก็มีในส่วนของโรงแรมครับ Novotel แล้วก็ตรง ด้านหน้าตรงนี้ก็คือนี่ครับเป็น ศูนย์การแสดงสินค้าแล้วก็ประชุมสัมมนาครับ Impact Arena นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนครับไปดูนะครับตรงจุดเชื่อมต่อครับระหว่างตัวสถานี เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ในส่วนของอาคาร Impact เมืองทองธานีทุกคนว่ามีความสะดวกสบายแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ชมครับผมดีใจแอดมินรู้สึกดีใจมากครับที่ระบบขนส่งนี่ครับของกรุงเทพมหานครครับนี่ครับ มันครอบคลุมแล้วก็มันเชื่อมหากันครับเกือบจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนนะครับมีบางส่วนสายสีส้มครับที่ยังก่อสร้างอยู่แต่ว่าในส่วนของสายสี น้ำเงินครับสายสีแดงสายสีชมพูสายสีม่วงสายสีเหลืองทุกคนอันนี้คือแล้วเสร็จแล้วฮะแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกครับที่ส่วนต่อขยายครับมาที่ Impact เมืองทองธานีแล้วก็ทะเลสาบเมืองทองธานีตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับของสายสีชมพูครับเปิดให้บริการทดลองวิ่งเป็นวันแรกท่านผู้ชมใครอยากจะมาสัมผัสแบบนี้ก็สามารถมาได้ทุกวันนะทุกคนนะครับการบริการรถไฟฟ้าสายชมพูก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มครับในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์ก็จะขยายเวลาจนถึงประมาณห้าทุ่มครึ่งนะฮะ อันนี้ยังฟรีทุกคนยังไม่เสียค่าบริการนะฮะในส่วนของส่วนส่วนขยายนี่ฮะ จะให้ดูวิวบรรยากาศรอบๆบริเวณของสถานี เอ็ม ที ศูนย์สอง หรือว่าทะเลสาบเมืองทองธานีท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือจุดสิ้นสุดครับของส่วนต่อขยายแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโดมิเนียมที่พักอาศัยนะฮะ แล้วก็อันนี้คือทางด่วนครับที่ ไปยังนี่ครับแถวๆนี่ครับมอเตอร์เวย์ครับที่ไปเชื่อมต่อไปยังภาคอีสานแล้วก็สายเหนือครับทุกคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยเช่นกันครับ แอดมินคิดว่าในอนาคตท่านผู้ชมก็คือตรงจุดนี้ครับที่พักอาศัยก็น่าจะ อัพราคาขึ้นอีกเท่าตัวเพราะว่าการเดินทางมาที่นี่มันก็น่าจะสะดวกสบายและก็ง่ายมากขึ้นที่ท่านผู้ชมครับที่มาของสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับทุกคนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับทะเลสาบ สวยงามมากดูดิครับ
ลงรถ โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention! Please mind the gap between train and platform. Thank you. อิมแพคเมืองทองธานี ทางเชื่อมเข้าอาคารศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม โปรดใช้ทางออกสาม Next station, Impact เมืองทองธานี Connecting entrance to the Exhibition and Convention Hall. Please use exit three. อิมแพคเมืองทองธานี อิมแพคเมืองทองธานี ประตูรถจะเปิดด้าน Side of the train.
ครับอันนี้ภาพบรรยากาศของสถานี เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง หรือว่า Impact เมืองทองธานีนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็ตรงนี้ท่านผู้ชมลงลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ ก็จะมี Skywalk เป็นทางเชื่อมครับไปยังศูนย์แสดงสินค้าครับของ Impact นี่ครับ Challenger ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ครับ ท่านผู้ชมเอาจริงๆคือป้ายสัญลักษณ์การบอกทางหรือว่าจุดเชื่อมต่อมันมันง่ายแล้วมันก็สะดวกสบายแล้วก็ทันสมัยมากๆนี่ครับมีบันไดเลื่อนครับลงไปครับเพื่อเชื่อมต่อไปยัง Impact เมืองทองธานีท่านผู้ชมนี่ครับแล้วก็สถานี เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ตรงก็มีเจ้าหน้าที่ครับประจำอยู่ที่เคาน์เตอร์ ticket ครับเราก็สามารถซื้อบัตรโดยสารครับที่จะเดินทางไปยังไม่ว่าจะเป็นแถวแถววัดพระศรีมหาธาตุมีนบุรีหรือว่าหลักสี่ได้นะฮะ ให้ดูตรงจุดเชื่อมต่อท่านผู้ชมนี่ฮะ ไปยัง Impact Impact Challenger ฮะ อู้ทุกคนดูดิครับ วันนี้เป็นวันแรกของแอดมินเช่นกันครับที่ได้มาใช้บริการรถไฟฟ้าที่นี่ครับแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากนี่ท่านผู้ชมหมายเลขสามสี่ทางออกนะครับก็จะทะลุแล้วก็เชื่อมต่อไปยัง Impact เมืองทองธานีแล้วก็ ทุกคนนี้ครับทางออกหมายเลขสามนะครับเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อนะฮะนี่ครับ ไปยัง Impact Challenger ฮะ ศูนย์แสดงสินค้านะฮะท่านผู้ชม โอ้เมื่อก่อนนะครับถ้าเกิดใครจะมาที่ Impact เมืองทองธานี มาได้ทางเดียวคือรถแท็กซี่ฮะหรือว่ารถโดยสารซึ่ง รถโดยสารประจำทางมันก็จะใช้เวลานานมากแล้วก็หายากมากครับแต่วันนี้ตอนนี้ท่านผู้ชมนี่ครับการเชื่อมต่อระบบขนส่งของกรุงเทพมหานครครับมาถึงที่นี่แล้วฮะ ก็จะมีทั้งทางขึ้นลงครับเป็นบันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์โดยสารนะครับสำหรับผู้พิการท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โห ก็จะมี Challenger หนึ่ง Challenger สองนะฮะ นี่ท่านผู้ชมนี่ครับก็จะมีป้ายสัญลักษณ์บอกเราว่า ตรงนี้ครับไปไหนได้บ้างครับก็มี Impact Challenger ครับ Impact Arena Impact Exhibition Center ครับ Impact Forum Royal Jewelry Ballroom ครับ The Portal แล้วก็ Novotel Bangkok Impact เป็นโรงแรมด้วยท่านผู้ชมนี่ครับก็เป็นการจัดการแสดงสินค้ามหกรรมต่างๆครับการการประชุมสัมมนาคอนเสิร์ตต่างๆนี่ฮะ โอ้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศด้านในก่อนนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม ยังใหม่ๆครับกลิ่นสีกลิ่นปูนนี่ยังใหม่มากฮะ ตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นตัวสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับสถานีเมืองทองธานีหรือว่า พี เค หมายเลขสิบครับจะมีด้วยกันอยู่สามชานชาลานะครับเราเริ่มต้นจากฝั่งขวามือสุดตอนนั้นคือชานชาลาหมายเลขสองครับซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับที่มาจากมีนบุรีครับไปยังศูนย์ราชการครับที่นนทบุรีครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้คือชานชาลาหมายเลขหนึ่งครับที่จะเดินทางไปยังมีนบุรีท่านผู้ชมแล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้คือชานชาลาหมายเลขสามครับที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อไปยัง M อ่า เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์สอง ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาอัปเดตครับระบบขนส่งสาธารณะครับของกรุงเทพมหานครครับในส่วนของสายสีชมพูครับวันนี้เป็นวันแรกครับที่ทดลองเปิดให้บริการสำหรับประชาชนทั่วไปครับมาที่สถานี เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ก็คืออ่า อิมแพค เมืองทองธานีแล้วก็ทะเลสาบเมืองทองธานีทุกคนอันนี้ครับ ระยะทางประมาณเกือบๆสามกิโลเมตรท่านผู้ชมแล้วก็ใช้เวลาเดินทางจากจากสถานี พี เค หนึ่งศูนย์ หรือว่า สถานีเมืองทองธานีครับประมาณหกนาทีท่านผู้ชมถือว่าสะดวกสบายมากๆครับ ผมคิดว่าอนาอนาคตที่นี่ครับก็น่าจะได้รับความนิยมครับการตอบรับหรือว่าผู้ใช้บริการผู้โดยสารครับก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าตรงบริเวณตรงนี้ก็คือเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ครับที่มีความสำคัญครับของกรุงเทพมหานครครับเพราะว่า มีศูนย์แสดงสินค้าศูนย์แสดงคอนเสิร์ตครับการประชุมสัมมนาที่ค่อนข้างที่จะหรูหราแล้วก็รองรับผู้คนได้เป็นหลักหมื่นนะฮะท่านผู้ชม ขอบคุณนะท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของแอดมินด้วยขอทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนมีความสุขนะครับในวันทำงานแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน